สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ผมก็มาขอเล่าเรื่องอะไรดีๆ แล้วก็อาจจะเติมเต็มกำลังใจชาวนาเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำนานะครับ ถึงราคาข้าวจะตกต่ำ ผมก็ฝากข้อคิดไว้หนึ่งอย่างนะครับ ถ้าตราบใดที่ราคาข้าวยังไม่ตก เหลือไร่ละ หกพัน ถึง ห้าพัน ท่านก็ไม่มีวันขาดทุนหรอกครับ การทำนาเราจะไปโทษราคาข้าวก็ไม่ได้นะครับ เราต้องโทษต้นทุนในการทำของเรา เราจะลดต้นทุนอย่างไรในการทำ เราจะแก้ปัญหาในการทำไร่นาในจำนวนเยอะๆ และได้ผลตอบแทนที่น้อยลงเพราะราคาตกต่ำเหรอครับ หรือเราจะแก้ปัญหาในการลดการทำนาลง เพื่อตอบโต้เกี่ยวกับการที่ราคาข้าวลด คุณเข้าใจหลักการไหม อย่างเช่นพวกคุณมีนากันเป็นร้อยๆ สองสามร้อยไร่เนี่ย ผมขอถามก่อน ทำไมเราจำเป็นต้องทำเยอะกันขนาดนั้นเลยไหม สำหรับจำนวนนาที่เยอะขนาดนั้น หรือเราควรจะทำให้น้อยลง จากเคย ท่านเคยทำอยู่ร้อยไร่ ท่านก็ลดลงเหลือสักห้าสิบไร่สิครับ ทำไมถึงต้องลดลง เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังนะครับ คุณทำนาเป็นร้อยสองร้อยไร่ คุณก็ลดเหลือแค่ร้อยไร่ พวกคุณเคยทำนากันอยู่ยี่สิบไร่ คุณก็ลองลดให้เหลือสักสิบไร่ เมื่อคุณลดการทำนาหรือลดแปลงนาในการทำลง สิ่งที่พวกคุณจะได้ ก็คือการพักดิน การพักดินคุณได้อะไรจากการพักดิน คุณก็จะได้การลดต้นทุนที่น้อยลง การลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยใส่ยาน้อยลง การพักหน้าดินคือการเติมจุลินทรีย์ เติมอินทรีย์ เติมสิ่งมีชีวิตให้เขามีชีวิต เพิ่มมากขึ้นในแปลงนาของคุณ แต่ถ้าตราบใดที่พวกคุณยังไม่ปรับตัวในจุดนี้ คุณยังทำอยู่เหมือนเดิม คุณมีร้อยไร่ คุณก็ทำร้อยไร่อยู่เหมือนเดิม โดยที่คุณไม่ได้พัก ไม่ได้เติมสิ่งมีชีวิตลงไปในดิน คุณไม่ได้เติมจุลินทรีย์ คุณเติมแต่เคมีลงไป ต้นต้นทุนของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้น การทำนาเยอะของคุณ คุณต้องหาจุดก่อนว่า คุณจะทำเอา เอาเพราะว่าคุณหวังรวย หรือคุณจะทำแค่ประทังชีวิต ทำแค่ให้คุณรอด ไปปีปีหนึ่งก่อน ได้ไหม คุณถามตนเองก่อนว่าในยุคสมัยตอนเนี้ยมันเป็นยุคสมัยของค่าเงินตาที่ ไม่ค่อยจะมีค่าแล้วนะครับคุณทำนา ไร่หนึ่งเนี่ย ได้หนึ่งตันถูกไหมครับหนึ่งตันของคุณเนี่ย ก็ตกอยู่ที่ตันละเจ็ดถึงแปดพันถูกไหมครับเจ็ดถึงแปดพันคุณลงทุนห้าพันคุณจะเหลือไร่ละสองพันถูกไหมครับไร่ละสองพันเนี่ย คุณทำสิบไร่คุณจะเหลือสองหมื่นผมถามก่อนว่าคุณมีนาอยู่ยี่สิบไร่ คุณทำละลอก ละสิบไร่คุณทำครั้งละสิบไร่ คุณจะได้กำไร เดือนละเท่าไหร่ครับ คุณจะเหลืออยู่เงินอยู่ประมาณสองหมื่นเนี่ยต่อสิบไร่เนี่ย นะครับก็คือสิบไร่แรกคุณเนี่ยคุณเหลือสองหมื่นในในระยะเวลาสามเดือน กับอีกแปลงหนึ่งที่คุณพักไว้เนี่ย คุณก็กลับไปทำอีแปลงนั้นเมื่อข้าวแปลงนี้เริ่มออกรวงเริ่มสุก คุณก็ไปทำอีกสิบไร่ คุณก็จะได้เงินหมุนเวียนต่อเนื่อง เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าคุณทำหมดปุ๊บเนี่ย ถามว่าคุณได้เงินเยอะเยอะกว่าจริงนะครับคุณก็จะได้สี่หมื่นต่อสามเดือนถูกไหมครับจากที่ผมบอกให้คุณทำแค่สองเดือนเนี่ย ทำแค่ สามเดือนเนี่ยได้สองหมื่นเพราะว่าผมให้คุณทำแค่สิบไร่ถูกไหมครับ อ่าฉะนั้นถ้าคุณไม่แก้ปัญหาจุดนี้นะครับ ผมกล้าตอบได้เลยว่า พวกคุณตายแน่นะครับเพราะว่าคุณไม่ได้พักดินนะครับการที่คุณจะเอากำไรสี่หมื่นเนี่ยโดยที่คุณไม่เคยได้พักดินเลย กับการที่คุณจะเอากำไรสองหมื่น เหลืออีกสิบไร่พักดินไว้สามเดือน และตลอดสามเดือนที่มันพักหน้าดินไว้เนี่ย ทำให้คุณลดการใส่ปุ๋ยลดการฉีดยาแมลงลงไปครึ่งต่อครึ่งนะครับคุณเคยใส่ปุ๋ยไร่ละลูกครึ่งไร่ละสองลูกคุณจะเหลือไร่ละไม่ถึงลูก คุณเคยฉีดยาเพี้ยเคยฉีดยาเชื้อราที่เคยฉีดแล้วไม่เคยหาย และเป็นมากขึ้นทุกๆครั้งที่คุณทำนาคุณก็จะหายไป นะครับเพราะคุณพักดินมาสามเดือน การลงทุน คุณต้องทำอะไรที่คุณทำเองได้ครับ อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็จ้างอันนี้เข้าใจอะไรที่เราทำเองเราควรจะทำอย่างเช่นถามตนเองว่าคุณไถนาเองได้ไหม ถ้าคุณไถไม่ได้คุณก็ต้องจ้างถูกไหมครับและคุณจ้างเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันอยู่ล่ะครับยืนดู ยืนมองยืนสั่งการ ยืน ชี้นู้นชี้ไม้ชี้มือสั่งเหรอครับ ก็นี่แหละคือจุดอ่อนของพวกคุณ เราใช้ความสุขสบายแลกกับ อะไรครับผมถามก่อนคุณใช้ความสบายของคุณที่ยืนมองเขาทำเนี่ยแลกกับอะไรแลกกับเวลาครับ คุณจ้าง แล้วคุณได้ตังค์ถูกไหมครับ และตังค์ตรงนั้นน่ะคุณเอาไปทำอะไรล่ะครับเอาไปใช้หนี้ และหนี้เนี่ยเกิดจากอะไรครับ หนี้ก็เกิดจากการที่คุณไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อเอามาทำนา ถามก่อนเลยนะครับว่า คุณจะทำไปทำไมครับแบบนั้นน่ะ คุณไปกู้หนี้เพื่อเอามาทำนาแล้วก็เหลือกำไรจากการทำนาไปใช้หนี้ และไอ้ที่เหลือเล็กๆน้อยๆก็เหลือเอาไว้กินเอาไว้ใช้หรืออาจจะติดลบหรืออาจจะขาดทุนด้วย ผมก็เลยมองว่า ทำน้อยๆทำเท่าที่กำลังตัวเองทำไหวไม่ดีแหละครับ แต่มันก็คงไม่ได้อีกแหละครับเพราะว่ากระแสทุกวันนี้มันแรงนะครับ รถลาก็ต้องออกตามกัน นะครับเมื่อก่อนเคยเดินใช้ถังฉีดเดี๋ยวนี้เราก็ตามกระแสใช้โดรน ใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามา แล้วการที่เอาเครื่องจักรทันสมัยเอาเครื่องจักรที่มีราคาราคาแพงเข้ามาใช้กันเนี่ย คุณคิดถึงต้นทุนบ้างสิครับ คุณคิดถึงข้าวที่คุณทำเนี่ย คุณขายได้เกียร์ละเท่าไหร่ คุณขายได้เกียร์ละ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แต่คุณเอาเครื่องจักรราคาเป็นล้านเข้ามาทำนาเนี่ย ผมไม่ได้บ่นนะครับผมแค่พูดให้ทุกท่านฟัง ผมอยากให้ทุกท่านลองเปลี่ยน เปลี่ยนสิ่งที่ เราไปหลงกระแสตามกระแสกันมากเนี่ยอย่างเช่นโดรนเนี่ย ผมถามก่อนว่าฉีดแล้วเนี่ยบางทีฉีดแมลงก็ไม่อยู่ ฉีดแล้วก็ไม่จบ ฉีดแล้วบางทีจี้จัดบินไม่ดีข้าวก็ตายใบไหม้นะครับ ใบแดง ก็ เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าเราไม่อยากฉีดไงเราไม่อยากเดินฉีดเราขี้เกียจ เราอยากทำนาแบบสบายอยากทำนาแบบเป็นนายตนเอง การจะทำนาแบบตานายตัวเองหรือการจะทำนาแบบเอาโดรนหรือว่าเอาเครื่องจักรใหญ่ๆเข้ามาเนี่ย คุณจะต้องมีทุนที่เยอะ มีไร่นาที่เยอะ อย่างเช่นถ้าคุณไม่มีร้อยไร่ขึ้นไปเนี่ย คุณอย่ามีเลยครับเครื่องจักรเหล่านี้ มันเกินนะครับ มันเกินตรงนี้รู้ไหมมันเกินกำลังไงครับเราเลยถึงต้องเอาเครื่องจักรพวกนี้เข้ามา แต่ถ้า มีไม่ถึงร้อยไร่เนี่ย เช่นมียี่สิบไร่สามสิบไร่เนี่ย คุณสามารถทำเองได้นะครับโดยการแบ่งครั้งละสิบห้าไร่ และทำเท่ากับที่กำลังคุณมี คุณก็พอเลี้ยงชีพแล้วครับ คนเราทุกวันนี้มันไม่ได้ทำเพราะเลี้ยงชีพตนเองหรอกครับ เราทำเพราะเราใช้หนี้ เราทำเพราะเรามีหนี้ที่ต้องใช้ เราทำเพราะว่าเรามีหนี้ที่กู้มานะครับลองมองใน ความสุขเล็กๆนะครับที่คุณทำข้าว แล้วคุณไม่ได้ไปเป็นหนี้ใครสิครับ คุณลองคิดว่าถ้าราคาข้าวเกียนละหมื่น เหมือนในตอนที่หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่เกียนละหมื่นกว่าเนี่ย สิบไร่เนี่ยเหลือกำไร หกหมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นต่อสามเดือนเนี่ย คุณลองคิดว่าคุณก็ดันโลภเนี่ยดันโลภหวังไปว่าโหนี่กูมีสิบไร่ กูก็ได้ต้องหกหมื่น แล้วถ้ากูมียี่สิบ สามสิบไร่ กูก็ได้สองสามแสน ก็พวกท่านไปคิดกันอย่างนั้นเนี่ยครับ ก็เลยแห่ทำกันเยอะๆทำในจำนวนมากๆเยอะๆ แล้วอะไรเกิดขึ้นครับ เวลาการดูแลไม่ทั่วถึง การใส่ใจในแปลงนาไม่ทั่ว การดูแลไม่ทุกจุดของนา การสูญเสียจากนกจากน้ำ จากหนู จากการทำลายของศัตรูพืชการทำลายของ ศัตรูต่างๆในนาข้าว ท่านดูแลไม่ทั่วถึง สิ่งที่ท่านได้ก็คือ จากที่ท่านจะทำแค่สิบ ยี่สิบไร่แค่พอกำลังตนเองทำแล้วได้กำไรรอบละแสนสอง ต่อสามเดือน แต่ท่านโลภไหมครับ ท่านโลภ ท่านอยากได้เยอะกว่านั้น สิ่งเหล่านั้นมันก็มากับต้นทุนที่เยอะขึ้น ระบบจัดการ การจ้างเพราะท่านทำเองไม่ไหวมันเยอะเกินไป ผม มีนาของพ่อแม่อยู่สี่สิบไร่ ผมยังทำแค่ครั้งละสิบไร่เองครับ หรือครั้งละเก้าไร่เอง แต่เราทำเพียงเก้าไร่ กับสิบไร่เนี่ย ให้มันได้กำไร ครั้งละห้าถึงหกหมื่น เราก็ทำทั้งกะปี นะครับปีหนึ่งทำนาสามหนหนละเก้าไร่บ้างสิบไร่บ้าง แต่ผมทำได้ทั้งกะปี โดยใช้น้ำของตนเอง โดยพึ่งพาแค่กำลังเงินที่ตัวเองมีอันน้อยนิด ค่อยๆพอกพูนค่อยๆสร้าง แล้วเงินตรงนั้นเราก็จะเหลือเก็บ อะไรเราเสียอะไรเราพัง เราก็จะได้มีเงินไปซื้อสด ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องผ่อน อะไรที่สวยหรูดูสบาย เขาจะกู้เขาจะถอยอะไรมาก็อย่าสน อย่าไปมองสิ่งที่เขามีมากกว่าเรา แต่จงมองในสิ่งที่เราประคอง แล้วก็ยึดถือยึดหลักไว้ แล้วทำข้าว ให้มันได้ เป้าหมายที่เราอยากได้ เราอย่าไปมองคนนู้นได้กี่ถังคนนี้ได้กี่ถังมองนาตนเองครับ มองตนเองเป็นหลัก โทษตนเองเป็นหลัก และเรียนรู้จากตนเองเป็นหลัก อาจจะมีการได้ไปดู ศึกษาจากช่องทางต่างๆศึกษาจากหนังสือสมุด เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้ทุกๆปี เรียนรู้จากการผิดพลาดของตนเอง แล้วก็พัฒนาขึ้น การเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองก็คือการทำนาน้อยๆ เช่นตัวเองมีกำลังจะทำแค่ห้าไร่ ก็ทำแค่ห้าไร่แต่ห้าไร่เนี่ยคุณทำให้มันได้หกเกียนเจ็ดเกียนได้ไหม ทำไมคุณถึงทำไม่ได้ล่ะ คุณโทษอะไรดีครับผมอย่างแรกที่ผมอยากจะถามเลยสมมุติว่าเรามีแรงทำแค่ห้าไร่ ผมเอามูลสัตว์ไปใส่เลยครับห้าไร่ ลงทุนสักสองสามพันเอารถสักใส่เลยตักตักใช้กำลังของตัวเองทำไถเองห้าไร่บำรุงเองหมักเองค่อยๆทำไม่สนใจคำพูดใคร เขาทำสิบไร่เขาได้แปดเกียนเจ็ดเกียนผมทำห้าไร่ผมได้เจ็ดเกียน มีค่าอะไรกันครับต้นทุนก็น้อยกว่า มีความสุขกว่า ไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดคน ไม่ต้องไปมองว่าคนจะคิดยังไงกับเรา แค่เรามองข้าวของเราให้เป็นมองให้ออกว่าข้าวเป็นอะไรต้องใช้ยาอะไรแค่นี้ต้นทุนทุกอย่างท่านก็ลดลงแล้วครับ ผมกล้าพูดว่าผมทำนาทุกวันเนี่ย ถึงให้ผมจ้างทุกอย่างผมก็จะลงทุนอยู่ที่ประมาณไร่ละ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน รวมค่าเก็บเกี่ยวค่าทุกอย่างแล้วโดยที่ตัวเองนั่งใส่อีเกก หรือว่านั่งแฝงเปดูพวกดูเขาทำหรือว่าจ้างเขาทำ มันไม่สนุกครับ ผมกล้าตอบว่าการที่เราจ้างแบบนั้นมันไม่สนุก การที่เราจ้าง เราต้องมีความรู้ มากกว่า การที่เราจะจ้างคนหนึ่งคนมาทำนานะครับ คุณจะรู้เหรอครับว่าเราจะให้เขาไปฉีดยาอะไรให้เขาใส่ปุ๋ยอะไร คุณรู้เหรอครับ หรือคุณไปถามร้านยาหรือคุณไปถามร้านปุ๋ย หรือคุณจะไปถามใครดีล่ะ ถ้าคุณแม้แต่ตัวคุณเองหรือว่าตัวของคุณยังตอบยังถามตนเองไม่ได้ ว่าคุณจะใส่ปุ๋ยอะไรใส่ยาอะไรลักษณะข้าวเป็นแบบไหน ก็เพราะว่าคุณไม่เคยทำเองไง พวกคุณดีแต่จ้าง ดีแต่ถามคนหว่านปุ๋ยถามคนฉีดยาถามร้านปุ๋ยร้านยาแต่ไม่เคยแก้ปัญหากับข้าวตัวเองไม่เคยรู้ว่าข้าวตนเองมุมไหนจุดไหนหนาบางเป็นอะไรถึงหนาถึงบางโรคที่เกิดเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากการฉีดยาเยอะไปเกิดขึ้นจากการผสมยาผิด เกิดขึ้นกับ เราจ้างคนมาฉีดยาจี้มากไปจี้บ่อยไปเหรอ คุณตอบตนเองไม่ได้หรอกครับ แม้แต่การหว่านข้าวคุณยังตอบไม่ได้เลยว่าทำไมมันถึงหนาถึงบาง ทำไมถึงหว่านไม่เสมอ เพราะคุณไม่ใช่คนหว่านข้าวเอง คุณไม่ใช่คนฉีดยาเอง และคุณก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ลงไปฉีดยาหว่านข้าวคุณจะรู้ได้ไง คุณไม่ได้ลงไปหว่านปุ๋ยคุณจะรู้ได้ไงข้าวแต่ละจุดเกิดอะไรขึ้นข้าวแต่ละจุดหนาบาง ข้าวแต่ละจุด มันจะไม่ได้ไร่ละตันเพราะเหตุใด คุณไม่รู้หรอกครับคุณก็ได้แต่โพสต์ได้แต่โชว์ได้แต่เดินดูแต่ริมหัวคะนาดูแต่ข้าวสวยๆโชว์โพสต์แต่ข้าวสวยๆด้านมืดข้างหลังคุณไม่เคยสนใจคุณไม่เคยเข้าใจมัน คุณก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จแล้วโชว์ได้ทุกวันเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ประสบความสำเร็จจากเงินของพ่อแม่ที่มีเงินปูพื้นฐานมามากมาย คุณลองเป็น คนที่ ไม่มีเงินทุนเลย คุณลองเป็นคนที่ พ่อแม่มีให้แต่ที่ พ่อแม่ไม่มีเงินให้คุณ คุณลองมีนาเป็นร้อยร้อยไร่แต่คุณมีเงินอยู่แค่สามหมื่น คุณจะรอคุณจะยอมกู้หรือคุณจะเอาเงินแค่สามหมื่นค่อยๆทำค่อยๆพอกพูน คุณก็คิดเอาเองนะครับ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ลงมือทำเองคุณก็ไม่กล้าคุณก็ไม่มีสิทธิ์พูดหรอกครับว่า คุณทำนาเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า คุณดูข้าวเป็นหรือเปล่าคุณดูข้าวออกหรือเปล่าคุณตอบผมไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณไม่ได้ทำเอง คุณไม่ได้เรียนรู้มัน คุณทำยังไงล่ะครับผมถามก่อน คุณเดินไปถามพ่อแม่คุณพาพ่อแม่มาดูนาคุณเดินไปถามนู่นถามนี่ให้มาดูข้าวเหรอครับ บางทีคนที่คุณไปถามเขาอาจจะยังไม่มีความรู้เลย เพราะแม้แต่ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้ทำนาด้วยก็ได้อาจจะจ้างมาเหมือนกัน หรือคุณจะใช้การ ที่คุณจ้างเขาทำเนี่ย แล้วคุณจะรู้ไหมว่าข้าวคุณเป็นอะไร คุณจะรู้ไหมว่าการที่คุณฉีดยามาก หรือว่าจี้ยามากเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นคนลงมือทำเองฉีดเองเนี่ย คุณไม่มีวันรู้เลยนะครับว่าข้าวคุณอ่ะ เป็นโรคแบบนี้เกิดจากการฉีดยามากไปหรือเปล่า คุณไม่รู้เลยเพราะคุณไม่เคยหว่านปุ๋ยเองคุณไม่รู้เลยว่าตรงนั้นเขียวจัดงามจัดคุณต้องหว่านปุ๋ยให้น้อยลงหรือเพิ่มปุ๋ยตรงไหนให้มากขึ้นคุณไม่รู้เพราะคุณจ้าง คุณไม่รู้เลยว่าข้าวคุณที่ขึ้นบางขึ้นหนาเนี่ย มันเป็นเพราะคนหว่านไม่ถึง มันเป็นเพราะว่าคนหว่านไม่เสมอ เพราะคุณไม่เคยหว่านเอง คุณไม่เคยลิ้มรสรสชาติการหว่านข้าวว่ามันเสมอหรือเปล่า ว่ามันสวยงามหรือเปล่า คุณเลยไม่เข้าใจชีวิตต้นข้าวหนึ่งต้นว่าชีวิตต้นข้าวหนึ่งต้นที่เราปลูกอยู่เนี่ย มันมีการเจริญเติบโตยังไง ดินที่คุณไถเนี่ย คุณยังไม่เคยเข้าใจมันเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะคุณไม่ใช่คนไถนาคุณไม่เคยไถนาเอง คุณไม่เคยที่จะ ขับรถไถลงไปไถนาคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่านาคุณ ตรงไหนดานตรงไหนแข็งตรงไหนไถเข้า ตรงไหนปั่นเข้าปั่นไม่เข้าไถเข้าไถไม่เข้าคุณไม่รู้ เพราะคุณจ้างเขา คนที่ไปไถคนที่ไปปั่นมันก็ปั่นไปทั่วๆแหละครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง มันก็ลึงได้เหลือตอซังตอข้าวโดดี เหลือลูกหญ้าโดดีก็มันปั่นไม่เข้าไถไม่เข้า คุณรู้เหรอครับเขาบอกคุณเหรอครับเขาไม่บอกเขาไม่พูดคุณก็ไม่รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ก่อน คุณจะไปจ้างเขาอ่ะ เรียนรู้ให้มันเก่งให้มันเข้าใจก่อน เพราะว่าการที่เราจะทำนาแล้วจ้างคนมาทำได้เนี่ย มันต้องเรียนรู้เยอะนะครับกว่าจะจ้างได้ ผมกล้าพูดว่าอนาคตผมก็อาจจะจ้างอย่างเดียวแต่ก่อนที่ผมจะจ้างผมก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยตัวของผมเองเรียนรู้เอง ผมรู้ว่าตรงไหนดินตรงไหนในแปลงนาของผมเนี่ย ไถเข้า หรือว่าไถไม่เข้าตรงไหนควรจะต้องไถซ้ำ หรือว่าไม่ควรซ้ำ ปุ๋ยผมก็รู้ว่าตรงไหนควรจะหว่านเยอะหรือหว่านน้อย ยาตรงไหนควรจะจี้ควรจะใส่ใจในการฉีดมากขึ้น หรือว่าตรงไหนไม่ควรจะใส่ใจ คุณเข้าใจเหตุผลยังครับ เรียนรู้จากนา มันก็เหมือนนาเช่า ก่อนเราจะไปเช่าที่เขาเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนนะครับว่าที่ตรงนั้นเนี่ย มันรกหรือเปล่า มันมีตัวอะไรที่ดุ หรือมันมีเพี้ยที่ดุไหม
ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินริมหัวนาอีกเป้นึง
หรือว่ามีเชื้อราที่รุนแรง
อีกสองเป้นะครับเดินริมหัวนาอีกสองเป้
คุณก็จะได้แก้ปัญหา
จนก็เสร็จนะครับ
แก้จุดต่างๆตรงนั้นทัน เช่นดินตรงเนี้ยเสียมีเชื้อราคุณจะรู้ไหมล่ะครับการที่คุณไปเช่าครั้งแรกคุณก็ไม่รู้
ก็อาจจะ ย้อนแสงอยู่เนาะ ประมาณนี้เนาะ
คุณจะรู้ทุกอย่างในแปลงนาที่คุณเช่าในครั้งแรก ว่าแปลงนาผืนนั้นน่ะมันมีอะไรบ้างมันเป็นอะไรบ้างจนทำให้คุณเริ่มแก้ไขมันในปีต่อไปปีต่อไป จนคุณเริ่มสำเร็จ และวงเล็บเขาก็เอาของคุณคืน นี่แหละครับชีวิต ชีวิตทำนาน่ะมันไม่ใช่แต่การ จ้างเขามาฉีด มันคือการได้หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปหนึ่งเมล็ด การได้ดูเมล็ดนั้นงอกเงยขึ้นมา การได้ศึกษาแมลงที่เกาะต้นข้าว ได้ศึกษาน้ำที่อยู่โคนต้นข้าวศึกษาระบบนิเวศ การมีชีวิต ของแมลงกินแมลง ศึกษาเรื่องน้ำ ถ้าเราใส่น้ำเยอะไป ใส่น้ำน้อยไป ข้าวจะมีพฤติกรรมเช่นไร หญ้าเกิดขึ้น และมันจะดับลงในช่วงกี่วัน ข้าวโตขึ้น มีหญ้าปะปน ข้าวจะออกรวงดีไหมหรือออกรวงสม่ำเสมอไหมหรือว่าออกรวงไม่ปะปาย ออกรวงไม่ทั่วถึงควรแก้ปัญหาอย่างไง ควรฉีดเร่งจุดไหนควรหยุดจุดไหน นี่แหละครับคือ ธรรมชาติที่ จะค่อยๆสอนเราให้เราเรียนรู้กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น ตามสิ่งที่มันจะต้องเกิด คุณไปฝืนมันไม่ได้หรอกครับ คุณจะไปฝืนทำในสิ่งที่ คนอื่นเห็นคนอื่นทำดูเหมือนง่ายดูเหมือนสบาย จริงๆมันอาจจะไม่ได้สบายอย่างที่คุณเห็นก็ได้นะครับ เพราะคุณไม่รู้เบื้องหลังของเขาว่าเขาลำบากเขาทำยังไงนะครับก่อนเขาจะได้สิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวันเนี่ยเขาต้องแลกมากับอะไร ไม่มีใครเห็นหรอกครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นได้แน่ๆเลยนะครับสำหรับทุกคนเลย ชาวนาเราเนี่ยมันเวอร์ครับ ของที่ ใช้ได้อยู่ ก็ไม่ใช้อยากจะได้ของใหม่ อย่าลืมนะครับของใหม่ที่ได้มาสุดท้ายมันก็เก่า ของเก่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีรุ่นใหม่ๆออกมา ก็เหมือนกัน ถ้าคุณไม่เรียนรู้กับของที่คุณใช้ไม่เรียนรู้กับสิ่งที่คุณทำ คุณก็จะเปลี่ยนตามกาลเวลาเปลี่ยนกับตามความคิดคนเปลี่ยนกับ ความคิด เปลี่ยนกับเครื่องจักรที่ทันสมัยขึ้น มันก็จะเปลี่ยนเงินในกระเป๋าของคุณ จากที่คุณเคยมีเงินสด คุณก็จะมีแต่หนี้ มีแต่ปัญหาหนี้สิน เพราะสิ่งที่คุณอยากได้มันไม่รู้จักพอ นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากให้ทุกท่านคิดตาม นะครับในสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้ ผมก็อาจจะพูด ไปเรื่อยนะครับอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ใครจะชอบผมไม่ชอบผมไม่ได้สนใจ เพราะนี่เป็นช่องของผม เป็นคลิปที่ผมทำขึ้นให้ความรู้ และผมก็คิดว่าผมให้ความรู้มามากมาย สี่ห้าร้อยคลิปที่ผมทำผมก็คิดว่ามันเป็นความรู้ที่ มันได้มาจากประสบการณ์ของผม มันได้จากการเรียนรู้ของผม และมันเป็นการลองผิด ลองถูก และเอามาเล่าต่อยอดให้พวกท่านฟัง พวกท่านก็แค่ควรจะฟัง และก็เอาไว้เอาไปวิเคราะห์ไต่ตองในสิ่งที่ผมทำแล้วว่ามันดีหรือไม่ดี ท่านก็เอาไปดัดแปลงคิดพิจารณาเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ว่า มาแย้งมาโต้แย้ง ถ้าท่านรู้จริงเก่งจริงอะนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องมาดูคลิปหรอกครับ ผมพูดจริงๆนะถ้าผมเก่งจริงรู้จริงอะผมไม่ต้องศึกษาหรอกครับผมก็ทำของผมไปผมไม่จำเป็นต้องไปดูคลิปใครครับทุกวันนี้ผมไม่จำเป็นต้องไปดูอะไรของใครผมดูแค่แปลงนาของผมเองดูแค่ข้าวของผมเองแค่นี้มันก็เรียนรู้แล้วครับทุกวันนี้ผมเรียนรู้แต่พันธุ์ข้าวผมจะหาพันธุ์ข้าวอะไรมาหว่านในนาผมให้เหมาะสมกับชนิดดิน และหว่านแล้วมันตอบโจทย์กับดินตอบโจทย์กับนาเรา พันธุ์ข้าวนั้นก็คือใช่ พันธุ์ข้าวนั้นจะได้ดีหรือได้ไม่ได้ดีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาพันธุ์อะไรมาปลูกและมันตอบโจทย์ในดินในแปลงนาของคุณหรือเปล่า คุณลองหลายๆพันธุ์ ไม่ใช่ทำแต่ซ้ำเดิมๆอย่างแปลงที่คุณเห็นอยู่นี่ก็คือห้าสี่ห้าหนึ่ง ถามผมว่าตอบโจทย์ไหม ก็ตอบโจทย์ครับ ถึงเหลือเกียร์ละหกพันยังไงมันก็รอด เพราะห้าสี่ห้าหนึ่งทำยังไงมันก็เกินไร่เกินนา แต่คุณจะทำยังไงให้มันได้ไร่ละห้าร้อยห้าสิบถัง ไร่ละสองร้อยถังนะครับ นะครับ นั่นแหละคือปัญหา คุณจะทำยังไงให้มันได้ไร่ละตันสองตัน นะครับ เนี่ยถ้ามันไม่ตอบโจทย์เราก็ไม่ต้องทำ ไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปตามใครหาพันธุ์อื่นที่มันตอบโจทย์คุณเคยทำพันธุ์ไหนที่มันได้เยอะ